เรากำลัง
เปิดทาง
เปิดทางตัดกิ่งไม้ ขึ้นไปเอารังนี้นะคะ ตัวนี้ พรุ่งนี้นายพรานบอกว่าเจอ3รังนะคะ ติดกันเลยนะ ในรังนี้เรากำลังเอานะ ข้างหลังเรามีอีก2รังนะ นายพรานกำลังแหวกขึ้นไปนะคะ นี่รังใหญ่นะคะ เราถ่ายใกล้ๆให้เห็นนะ นี่วิธีการเอาผึ้งของเราที่นี่นะคะ ที่นี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ใช้ควันบวบเอานะ ค่อยๆ
กิ่งขวางตรงไหนเนี่ย
ดูดีๆค่ะ ข้างหลังเราก็นายพรานมาศกำลังตัดแก๊บๆเอาอยู่นะคะ อีก2รังนะ จะมีหำหมารังหนึ่งแล้วก็รังใหญ่รังหนึ่งข้างหลัง อันนี้ให้นายพรานบอยเอาก่อนนะ เดี๋ยวนายพรานเอาลงมา เดี๋ยวเราถ่ายดูอีกรอบ ลงมาแล้วนะคะสำหรับรังนี้ อุ้ยหัวน้ำใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวตากล้องซูมให้ดูนะคะ นะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปรอข้างนอกนะคะ รอดูว่ามันจะสวยขนาดไหนเขาเขี่ยแม่ออกก่อนนะคะ นายพรานของเราออกมาแล้วนะคะ ไหน สวยไหม เปิดทุกคนดูนะคะ รังนี้ หัวน้ำอ้นต้นเลยนะ ดูช่าง นายพรานบอยถือนะ นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ